สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวการไปฉีดวัคซีน SinoVac นะคะจำนวน สอง เข็มที่โรงพยาบาลบำราศนราดูรนะคะ ก็ตอนนี้ฉีดครบแล้วนะคะ ก็เลยจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า process ในการเข้าไปฉีดนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยไปเนาะจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ ข้างในมันเป็นยังไงบ้างเนาะก็เนื่องจากเราไม่ใช่หมอนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องทางการแพทย์อย่างเช่นแบบก่อนไปต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างงดยาอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่สามารถให้คำตอบได้เลยนะคะ ลองหาข้อมูลที่ทางเว็บไซต์ของทางราชการประกาศออกมานะคะว่าแบบพวกข้อมูลว่าถ้ามีโรคอะไรโรคประจำตัวหรือการแบบเทคยาก่อนไปนะคะ ก็ลองไปศึกษาตรงนั้นได้นะคะ โรงพยาบาลเนี้ยตั้งอยู่ที่ซอยตินาติวานนท์สิบสี่นะคะก็ขับรถเข้าไปมันจะมีป้ายตัวใหญ่มากเขียนว่าฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เนาะเราก็ไปตามป้ายเพื่อไปหาที่จอดรถนะคะ ซึ่งไปทั้งสองครั้งมีที่จอดรถเลย เราสามารถไปจอดรถได้ที่ตรงหอพักแพทย์หอพักพยาบาลนะคะ ไม่ได้แน่นถึงขนาดหาที่จอดรถไม่ได้นะคะ พอจอดรถเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาตึกที่เป็นตึกฉีดวัคซีนนะคะพอไปตึกนี้เนี่ยชั้นที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นจุดที่เราต้องไปรับบัตรคิวก็คือ first come first serve ใครไปถึงก็รับบัตรคิวก่อนนะแล้วนั่งรอสักสักพักหนึ่งเนาะบอกว่าสักแป๊บหนึ่งก็ไม่ได้เพราะก็นั่งรอเป็นประมาณเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะคะเขาก็จะเรียกบัตรคิวของเราอะขึ้นไปชั้นสองพอขึ้นไปชั้นสองปุ๊บเนี่ย ข้างบนก็จะมีที่ให้นั่งอีกเนาะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็จะแบบเหมือนใกล้ที่จะได้เข้าไปห้องประชุมแล้วซึ่งห้องประชุมเนี่ยเป็นห้องที่ใช้ในการฉีดวัคซีนคือเป็นฮอลล์ใหญ่มากเนาะพอไปชั้นสองเนี่ยเราก็ต้องไปลงทะเบียนก่อนโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยจริงๆก็คือแบบยื่นบัตรประชาชนเตรียมบัตรประชาชนไปด้วยนะคะไปให้กับเจ้าหน้าที่นะคะพอเขาลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะเรียกชื่อเราเพื่อให้เข้าไปที่ห้องประชุมใหญ่ห้องนั้นนะคะทีนี้พอเข้าไปห้องประชุมสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือเราจะโดนวัดความดันนะคะซึ่งความดันเนี้ยถ้าปกติก็ไม่มีปัญหาความดันสูงเขาก็จะให้นั่งนั่งรอจนกว่าความดันเราจะแบบลดลงแต่อย่างของเราเนี้ยเราไปวัดครั้งแรกปุ๊บความดันต่ำก็ตกใจมากเพราะว่าเราก็นอนมาค่อนข้างที่จะเยอะมากก็เลยอ่ะขอเขาวัดอีกรอบหนึ่งพอวัดอีกรอบหนึ่งอ้าวความดันกลับมาเป็นปกติถ้าใครความดันต่ำก็ไม่ต้องตกใจขนาดนั้นลองวัดใหม่อีกรอบหนึ่งเราวัดความดันเสร็จเรียบร้อยเนี่ยค่ะเขาก็จะมีพยาบาลมาซักประวัติของเรานะคะครั้งแรกเนี่ยก็จะซักประวัติค่อนข้างเยอะหน่อยว่าเป็นโรคอะไรมาก่อนนี้ไหมโรคประจำตัวเขาก็ถามแต่ว่าเขาถามด้วยว่ากินยาพวกแบบลิ่มเลือดด้วยหรือเปล่าถ้ามีตรงนี้ก็ต้องแจ้งพยาบาลพอซักประวัติเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะไปเข้าคิวในการที่จะได้ฉีดวัคซีนตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ไปนั่งแล้วก็ให้พยาบาลฉีดแนะนำว่าเวลาที่ไปฉีดวัคซีนเนี่ยอยากให้ใส่เสื้อแบบอ่ะเสื้อยืดก็ได้ที่มันมีแขนถกแขนได้นะอย่าใส่เสื้อแขนยาวไปฉีดวัคซีนฉีดแป๊บเดียวเนาะแต่ว่าค่อนข้างเจ็บ ทั้งเข็มแรกกับเข็มสอง คือไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเทคนิคของพยาบาลด้วยหรือเปล่า เข็มสองจะค่อนข้างเจ็บกว่าเข็มแรก พอฉีดวัคซีนเสร็จเราก็จะไปอีกจุดหนึ่ง จุดนั้นจะเป็นจุดที่เขาจะออกเอกสารให้เรา ถ้าเราไปฉีดครั้งแรก เขาก็จะออกใบนัดครั้งต่อไปที่จะต้องมาฉีดคือเมื่อไหร่ ถ้าไปฉีดรอบที่สองเนี่ยค่ะ เขาก็จะออกเอกสารที่ว่าเราฉีดครบแล้วทั้งรอบที่หนึ่งแล้วก็รอบที่สองในจุดนี้เนี่ยค่ะ เขาก็จะถามด้วยว่าเราต้องการ Vaccine Passport หรือเปล่า แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะทำ Vaccine Passport ได้ณจุดนั้นเลย process การทำ Vaccine Passport เนี่ยค่ะ เป็นอีก process หนึ่งอีกตึกหนึ่งที่ทำนะคะ ไม่ได้ทำณจุดที่ฉีดวัคซีน เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งมารีวิวให้ เพราะตอนนี้ยังไม่ได้ทำ Vaccine Passport พอหลังจากที่เราได้เอกสารเรียบร้อย แล้วเขาก็จะให้เราไปนั่งนั่งพัก แต่ยังอยู่ใน hall นะคะ อันนี้คือนั่งเพื่อสังเกตอาการว่า โอเค เนี่ยนะ ยี่สิบ นาทีเราไม่ได้มีผื่นนู่นนี่นั่น หรือว่าเป็นลมชักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เพื่อที่จะเช็คว่าโอเคเรา safe แน่นอน ในระหว่างนั้นเขาดีมากเลย เขาจะมีเป็น ตัวนี้นะคะ แล้วเราก็จะรู้ว่าถ้าถึงเวลาตรงนี้แล้วนะ เราสามารถที่จะกลับบ้านได้นะคะ ถ้าไปฉีดรอบแรกเขาจะให้เอกสารนี้มาด้วย ก็คือเป็นข้อควรทราบหลังได้รับวัคซีน เอามาอ่านกันได้นะคะ ที่นี่ดีนะคะ มีแจกน้ำให้ด้วยตอนที่หลังเราฉีดเสร็จ หลังจากฉีดวัคซีนแล้วดื่มน้ำกันเยอะๆนะคะ แล้วก็พยายามสังเกตอาการภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่าง สาม วันแรกที่เราฉีดเข็มแรก ค่อนข้างปวดแบบเพราะมันฉีดเข้ากล้ามเนื้อก็จะปวดอยู่ สาม วัน เข็มสองเนี่ยปวดแค่ตอนฉีด แต่ว่านี่กลับบ้านมายังไม่ได้รู้สึกว่าจะปวดเยอะอะไรขนาดนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นรีวิวว่า process แต่ละอย่างที่ เกิดขึ้นในการฉีดวัคซีนเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าทำ Vaccine Passport เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเค วันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ